สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งในคลอสกับคลอส Channel นี่ฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันเหมือนเดิมนะพี่ก็จะเอาคอนเทนต์จัดอันดับ hero ใน ROV ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเนี่ยมาให้ดูกันเช่นเคยนะฮะคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับเพื่อนสนิท ROV มาถึงคอนเทนต์น่ารักน่ารักกันบ้างนะพูดถึงเพื่อนสนิทเนี่ยพี่คิดว่าทุกคนมันต้องมีแหละนะฮะและสำหรับเพื่อนสนิทใน ROV ในวันนี้เนี่ยรับรองว่าในบางอันดับทุกคนจะต้องงงแน่นอนว่าเฮ้ยไปสนิทกันได้ยังไงนะไปเราไปดูกันที่อันดับที่ 10 เทนอาดูอินเปิดมาบางคนก็อีหยังว่าเลยเฮ้ยคนหนึงเป็นเผ่าปีศาจคนหนึงเป็นเผ่า human เป็นเพื่อนกันได้ยังไงอันนี้ต้องย้อนไปถึงสมัยก่อนนะสมัยที่อาดูอินเนี่ยยังคงเป็น human นะฮะที่พี่เอามาจัดเพราะทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาหลายปีก่อนซึ่งอาดูอินเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวกับราชวงศ์หรือตระกูลโรสด้วยนะครับซึ่งเมื่อคนเก่งทั้งสองคนมาเจอกันใช่ไหมครับตอนแรกเขารู้สึกว่าควรจะเป็นคู่แข่งกันเพราะเก่งทั้งคู่คนนำทัพต้องมีแค่คนเดียวแหละแบบนี้แต่พอเขาร่วมรบกันไปหลายครั้งหลายครั้งหลายปีเข้าเนี่ยทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับแต่ด้วยความเห็นไม่ตรงกันแค่ครั้งเดียวครับทำให้เส้นทางของทั้งสองเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนในเนื้อเรื่องปัจจุบันที่เรารู้กันนะว่าอาดูอินเนี่ยเป็นเผ่าปีศาจเป็นกองทัพฟอร์เรนแต่เทนเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรนอร์แมนใช่ไหมซึ่งสาเหตุนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะเล่าให้ฟังกันนะฮะเพราะว่ามีอยู่ครั้งเนี่ยที่ทหารฝั่งมนุษย์ที่นำทัพโดยอาดูอินและเทนเนี่ยพร้อมด้วยกองทัพฝั่งพันธมิตรของเวด้าเนี่ยนับแสนคนได้ตีกองทัพปีศาจจนถอยร่นมาจนถึงชายแดนของดินแดนล็อกไฮม์นะครับชัยชนะเนี่ยฝ่าย human กำลังจะได้ครอบครองแล้วซึ่งอาดูอินเนี่ยคิดแล้วแหละว่าไหนๆก็ได้เปรียบแล้วนะเขาเนี่ยอยากจะทำลายพวกปีศาจให้หมดไปแต่เทนเนี่ยไม่เห็นด้วยเขามองแล้วแหละว่าถ้าหากจะไปรบในถิ่นศัตรูเนี่ยอาจจะเสียเปรียบและการบุกไปทำลายศัตรูในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วความขัดแย้งที่เห็นไม่ตรงกันนี้ทำให้เทนเนี่ยถอยทัพไปนะครับแต่ว่าอาดูอินยังต่อสู้ต่อเขาคงคิดว่าไม่เป็นไรเขาสู้ได้กำลังจะชนะแล้วนะครับไหนยังมีพันธมิตรของเวด้าเป็นแสนคนด้วยทำให้กองทัพปีศาจที่กำลังเสียเปรียบเนี่ยงัดไม้ตายขึ้นมามาหลอกแล้ววีราตัดสินใจปลุกโอเมนขึ้นมาร่วมต่อสู้ซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันจะแยกเป็น2 fight นะครับ fight แรกเนี่ยโอเมนคนเดียวนะครับสู้กับทหารของเวด้านับแสนแล้วก็เกิดเรื่องราวที่น่ากลัวจากประวัติของโอเมนนะครับแล้วอีกคู่หนึ่งคือกองทัพของวีราต่อสู้กับกองทัพของอาดูอินนะครับแต่ด้วยความฉลาดของวีราเนี่ยเธอได้ทำลายกองทัพของอาดูอินจนหมดด้วยการล่อลวงไปยังทางเดินน้ำแข็งและใช้เวทมนต์ทำลายร่างกายของอาดูอินและสะกดเขาไว้ในเกราะของเวด้านะครับเหมือนกับร่างที่เราเห็นในเกมในปัจจุบันนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอาดูอินเนี่ยเป็นร่างแบบแปลกๆที่เราเห็นนะครับในส่วนของเทนเหมือนที่บอกเลยครับเขาเนี่ยกลายเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรนอร์แมนนะครับเขาเป็นกษัตริย์ผู้เกรียงไกรที่นำพามนุษยชาติออกจากกาลียุคด้วยวิทยาศาสตร์และความรู้ดูดิการตัดสินใจพลาดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยคือคนละเรื่องเลยอ่ะพี่คิดว่าอาดูอินเนี่ยถ้าหากเขายังเป็นมนุษย์เนี่ยเขาคงเป็น hero ที่เกรียงไกรแล้วก็แบบตำแหน่งสูงส่งไม่แพ้เทนแน่นอนในตอนนี้นะต่อมาอันดับที่9อลิสยอ นคู่นี้เป็นเพื่อนสนิทต่างวัยนะที่ไปรู้จักกันที่เวด้าฮะเพราะจากเนื้อเรื่องเสริมของอลิสได้กล่าวว่าตอนแรกอ่ะน้องเป็น human นะเป็นน้องสาวของกษัตริย์เทนะครับแล้วก็ได้ไปเรียนรู้เวทมนต์ที่เวด้าใช่ไหมฮะซึ่งอลิสเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆผ่านการอ่านหนังสือและศึกษาเรื่องราวการเดินทางของนักเขียนคนหนึ่งนะครับด้วยจินตนาการที่ลึกล้ำของน้องอลิสเนี่ยทำให้เธอเรียนรู้เวทมนต์ในแบบฉบับของตัวเองและหนังสือต่างๆที่อลิสได้อ่านเนี่ยเธออ่านเร็วมากใช่ไหมแล้วเธอก็ได้ไปขอร้องให้ยอนนี่แหละคอยแบบไปยืมหนังสือให้อะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยอลิสก็จะถามยอนนะครับว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะไรอะไรแบบนี้นะซึ่งตัดมาที่ยอนเนี่ยเขาเป็นอัศวินของเวด้าที่มีภาระมากมายอยู่แล้วแต่ที่เขาช่วยน้องอลิสเนี่ยเหมือนที่เคยบอกนะอลิสเนี่ยทุกคนในเวด้ารวมถึงราชินีเนี่ยค่อนข้างเอ็นดูนะน้องจะทำอะไรจัดเต็มเลยนะครับด้วยความน่ารักไงไม่แปลกนะที่พ่อหนุ่มยอนเนี่ยช่วยเหลือน้องตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าอลิสจะซนขนาดไหนก็ตามแต่พอแบบอลิสเนี่ยเรียนรู้เวทมนต์มากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคำถามของน้องเนี่ยยากเกินจนยอนเนี่ยตอบไม่ได้นะส่งผลให้เขาเนี่ยจะต้องไปถามอิกนิสหรือจินน่าอะไรแบบนี้ซึ่งความสนิทของคู่นี้มันน่ารักมากนะมันดูเหมือนพี่เลี้ยงเด็กนิดนึงด้วยแต่พี่อยากเข้าใจยอนอ่ะเขาคงเอ็นดูอ่ะนะแถมการอ่านและการเรียนรู้ของอลิสเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อตัวเธอในอนาคตด้วยดังนั้นเด็กขยันเรียนรักดีแบบนี้ต้องส่งเสริมเต็มที่นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะเมื่ออลิสได้รับความรู้และจิตวิญญาณแห่งแสงมากพอเธอได้จุติกลายเป็นเทพจักรราศีที่เวด้าทีนี้คงเป็นเพื่อนกันได้โคตรยาวเลยนะเพราะอลิสเนี่ยก็มาอยู่ที่เวด้าเลยต่อมาอันดับที่8มอเรนโอเมก้า มาถึงอีกหนึ่งคู่เพื่อนสนิทนะครับที่รู้จักกันได้เพราะความชิบหายและสงครามฮะมอเรนเนี่ยคือคนแคระที่พูดจาโผงผางจนทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีใครอยากเข้าใกล้นะครับแต่เขาเนี่ยมีความสามารถอยู่อย่างคือเขาเนี่ยประดิษฐ์อาวุธอะไรเนี่ยเก่งมากๆนะในส่วนของโอเมก้าเนี่ยเขาคือหุ่นรบของเวด้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยุติสงครามว่ากันว่าโอเมก้าเนี่ยถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคนะแล้วก็มาจากอนาคตทั้งสองมาเจอกันเพราะในยุคที่สงครามเกิดตลอดแบบนี้นะครับพ่อค้าหัวใสเจ้าสลิมเนี่ยได้ไปดีลกับมอเรนว่าให้มอเรนเนี่ยผลิตอาวุธแล้วให้เขาเนี่ยขายสรุปว่าทั้งสองเนี่ยรวยไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะทุกคนต้องมาซื้ออาวุธจากเขาหมดจนเรื่องนี้เนี่ยไปถึงหูพวกฟอร์เรนซึ่งพวกฟอร์เรนเนี่ยต้องการจะทำลายคลังอาวุธหรือคลังแสงของมอเรนเพราะพี่คิดว่าถ้าหากฝั่งมนุษย์หรือฝั่งป่าไม่มีอาวุธที่มอเรนสร้างแล้วเนี่ยจะทำให้พวกเขาไม่สามารถสู้กองทัพฟอร์เรนได้นั่นเองเนี่ยฮะซึ่งฟอร์เรนก็ส่งเพต้าแล้วก็สกัดเนี่ยมาทำลายคลังแสงซึ่งเจ้าสลิมนี่เห็นความซวยสลิมก็หนีไปเลยนะฮะแต่สลิมได้ชวนมอเรนนะไม่ต้องเอาแล้วหนีแต่มอเรนเนี่ยไม่หนีจ้ะเขาอยากจะแก้เผ็ดไอ้พวกนี้นะมอเรนน่ะตั้งใจจะระเบิดคลังแสงแล้วก็ทำลายตัวเองไปพร้อมกับสกัดเลยแต่ด้วยความช่วยเหลือจากโอเมก้านะทำให้มอเรนเนี่ยรอดตายมาได้ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโอเมก้าได้ชักชวนมอเรนให้เข้ากับฝ่ายมนุษย์โดยการแลกเปลี่ยนความรู้จากคนชั้นสูงเนี่ยนักประดิษฐ์อย่างมอเรนก็โอเคดิได้ความรู้แบบจากโอเมก้าอะไรแบบนี้ซึ่งด้วยความรู้นี้เนี่ยทำให้เขาสามารถประดิษฐ์อาวุธเจ๋งๆได้อีกเยอะรวมถึงถ่ายทอดให้เด็กๆเช่นน้องแม็กและน้องวิสด้วยนะฮะซึ่งสองคนนี้ดูเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากจากบทพูดโอเมก้าร่างใหม่ remodel นะซึ่งหลายๆประโยคเนี่ยเขาได้พูดถึงมอเรนเยอะเหมือนกันความสัมพันธ์ของสองคนนี้พี่ว่าน่าสนใจนะเพราะคนหนึ่งเป็นตาแก่เวียงเวียงอีกคนเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยทั้งสองที่คุยกันถูกคอพี่ว่าคงจะคุยเรื่องเดียวกันนะพอ ดูความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันทำให้พี่นึกถึงตอนเรียน คือพี่อาจจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่คนละห้องนะไม่เคยเรียนห้องเดียวกันเลย แต่เวลาเจอกันอ่ะเราจะชอบมาอัปเดตเรื่องข่าวเทคโนโลยีที่เราสนใจกันอยู่2คนอ่ะเรื่องเกมมั่งเรื่องคอมมั่งเรื่องเทคโนโลยีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องอ่ะพอเจอคนที่พูดภาษาเดียวกันแล้วมันรู้เรื่องอ่ะโอ้โหสนิทกันโคตรเร็วอ่ะเหมือนกับโอเมก้าและมอเรนนั่นเองนะต่อมาอันดับที่7คริสซิกอีฟเนตมาถึงคู่ซี้ต่างสายพันธุ์ในอาณาจักรป่าอาฟาต้าเนี่ยครับอิฟเน็ตคือเผ่าต้นไม้พูดได้ที่มีปณิธานในการปกป้องอาณาจักรป่าทำให้เขาย้ายจากป่าเอลโบนด้านในเนี่ยมาอยู่ป่าเวอร์โนชั้นนอกในส่วนของคริสซิกนะครับเขาคือกิ้งก่าที่มีสายเลือดมังกรโบราณที่แข็งแกร่งแต่เขาเนี่ยขี้เกียจไม่ชอบรับผิดชอบอะไรนะเขาก็เลยหนีออกมาจากเผ่าตัวเองนะครับซึ่งสาเหตุก็คือไม่ต้องการจะรับตำแหน่งสูงสุดของเผ่าเพราะเขาไม่อยากรับผิดชอบนั่นเองนะฮะเมื่อทั้งสองมาเจอกันเนี่ยสงสัยคุยกันถูกคอนะแถมอิฟเน็ตเนี่ยดูแลคริสซิกดีมากเพราะว่าคริสซิกเนี่ยไม่ชอบทำอะไรอยู่แล้วนะยังไม่พอนะพออยู่ไปอยู่ไปนานเข้าเนี่ยเขาได้ฝึกฝนให้คริสซิกเนี่ยต่อสู้จนได้ตำแหน่งผู้พิทักษ์อ่ะคิดดูแต่จาก ability ของคริสซิกเนี่ยเราก็รู้นะเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้พิทักษ์ที่เป็นแท้งแนวหน้าเหมือนอิฟเน็ตเขาเนี่ยจะแบบเป็นฝ่ายหายตัวไปสอดแนมแล้วก็อยู่ฝ่าย assist หรือช่วยเหลือซะมากกว่า ซึ่งเมื่อความมืดมาเยือนเนี่ยคริสซิกก็เป็นหนึ่งกำลังสำคัญในการต่อสู้กับศัตรูแล้วตัดมาที่เนื้อเรื่องเสริมนะน่ารักมากมันจะเป็นภารกิจยึดที่ราบแสงจันทร์จากพวกอบิสนะครับซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเพื่อนรักอย่างอิฟเน็ตเนี่ยมอบให้คริสซิกมาทำร่วมกับสลิมแล้วก็คิวกรอดนะครับอย่างที่บอกว่าคริสซิกเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากนะครับถ้าหากเพื่อนคนนี้ไม่ขอเนี่ยเขาไม่ทำให้แน่นอน ซึ่งถ้าเรามองความสนิทของคู่นี้เนี่ยมันเหมือนโลกความจริงเลยนะที่กิ้งก่าเนี่ยก็จะใส่ร่มไม้มีความเชื่อมโยงไปอีก ต่อมาอันดับที่ 6 ดาซี่ดีแบกคู่เพื่อนสนิทจากสภาเวทมนต์นะครับพี่คิดว่าสองคนต้องสนิทกันแหละเพราะมีกันอยู่3คนอีกคนเป็นผู้หญิงที่งานยุ่งมากๆนะซึ่งหลายๆคลิปที่พี่ทำมาเนี่ยเรารู้ทั้งความเก่งความเทพความสำคัญของทั้ง2คนมามากแล้วแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะโฟกัสที่ความสนิทของพ่อดาซี่และดีแรกกันนะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของดีแรกเนี่ยได้เล่าถึงตอนที่เขากับดาซี่เนี่ยเจอกันครั้งแรกซึ่งตอนนั้นเนี่ยดาซี่กับเซฟิร่าเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะแถมตอนนั้นดาซี่เก่งแล้วนะมีเวทมิติแล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยเจ้าดีแรกก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่าอยากจะวัดฝีมือกับคนที่เก่งเวทมิติอย่างดาซี่ผู้โด่งดังซึ่งตอนแรกอะดาซี่เห็นหน้าก็รู้สึกไม่ชอบแล้วนะแถมเจ้าดีแลกเนี่ยทำตัวแบบกลางๆพูดเสียงดังมาท้าสู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าหากรู้จักกับไอ้เจ้าผมทองคนนี้เนี่ยชีวิตไม่สงบสุขแน่นอนซึ่งดีแลกก็เปิดฉากโจมตีก่อนหลังจากนั้นดาซี่ได้ใช้เวทมิตินับขังดีแลกให้จบๆไปอะแต่ไม่กี่นาทีต่อมาครับดีแลกสามารถออกมาจากมิติที่ดาซี่ขังไว้ได้เนี่ยแล้วก็เซฟิร่าเดินออกมาเพราะได้ยินเสียงอะไรตึงตังนะพอดีแลกเห็นความสวยของเซฟิร่านะก็เลยไม่สู้เลยจ้าไปหาสาวเลยอะไรอย่างเงี้ยโคตรฮาซึ่งต้องบอกก่อนนะการที่ออกมาจากเวทมิติที่ดาซี่ขังไว้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแถมสักพักเนี่ยมันจะมีข้อมูลมาบอกนะว่าดีแรกเนี่ยขอให้ดาซี่เนี่ยเขียนจดหมายไปจีบเซฟิร่าด้วยดูดิถ้าไม่สนิทกันพอเนี่ยคงไม่ขอให้ช่วยกันจีบสาวนะฮะแถมเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยดีแรกได้ไปช่วยดาซี่ต่อสู้กับวีราซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยดาซี่บอกนะถ้าหากดีแรกไปช่วยเขาไม่ทันเนี่ยเขาอาจจะตายจากน้ำมือของวีราแล้วนะซึ่งพูดเลยถ้าดูจากข้อมูลดูจาก moment ของทั้งสองคนนี้ สองคนนี้สนิทกันจริงๆแต่มันสนิทกันแบบเพื่อนผู้ชายอ่ะเราไม่ต้องพูดกันทุกวันเจอกันกี่ครั้งเราก็เหมือนเดิมมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไขตลอดเนี่ยเท่จัดๆซึ่งบอกเลยนะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีเพื่อนลักษณะแบบนี้รักษาไว้นะเพราะว่ายิ่งโตเนี่ยเราจะหาเพื่อนที่จริงใจยากกว่าตอนเรียนเยอะมากต่อมาอันดับที่ 5 นาครอสเซฟิสมาถึงเพื่อนสนิทฝั่งล็อกไฮกันบ้างนะครับเผ่าปีศาจที่ดูโหดร้ายก็มีนะเรื่องแบบนี้นะครับมาพี่ขอโฟกัสไปที่นาคอสก่อนนะครับเขาเนี่ยคืออดีตแม่ทัพที่รบโคตรเก่งจากอาณาจักรนอร์แมนที่แปรพักมาอยู่ที่นี่เพราะความเห็นแก่ตัวของเหล่าขุนนางในส่วนของเซฟิสเนี่ยเขาคืออดีตเผ่ากึ่งเทพที่เวดาแล้วก็แปรพักมาอยู่ที่นี่นะครับแต่ข้อมูลของเซฟิสเนี่ยยังค่อนข้างน้อยสองคนนี้เจอกันครั้งแรกตอนเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสนะตอนนั้นนาครอสเนี่ยแปรพักอะไรแล้วแล้วก็มันก็ต้องถ่ายเลือดปีศาจใช่ไหมพอถ่ายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฝั่งล็อกไฮเนี่ยได้ส่งเซฟิสมาทดสอบฝีมือนาครอสซึ่งสรุปว่านาครอสเนี่ยโคตรเก่งเลยนะเขาเป็นนักรบที่เชี่ยวชาญการต่อสู้แล้วก็คล่องแคล่วสุดๆแล้วเขายังสามารถนำความแข็งแกร่งของศัตรูเนี่ยมาใช้โจมตีศัตรูกลับได้ด้วยนะฮะซึ่งเมื่อการต่อสู้จบลงเนี่ยสรุปว่านาครอสผ่านการทดสอบนี้ซึ่งหลังจากนั้นเหมือนนาครอสกับเซฟิสเนี่ยจะสนิทกันนะมีซ้อมรบด้วยกันมีคุยกันค่อนข้างเยอะนะครับและตัดมาที่เนื้อเรื่องหลักของนาครอสนะที่เล่าเรื่องราวของนาครอสที่อาณาจักรนอร์แมนเหตุผลต่างๆที่เขาแบบมาแปรพักเนี่ยได้บอกว่าที่เรารู้เรื่องนี้เพราะนาครอสเนี่ยเล่าให้เซฟิสฟังซึ่งต้องบอกก่อนว่านาครอสเป็นคน cool ๆเงียบๆพูดน้อยนะดังนั้นการที่เขาเล่าเรื่องส่วนตัวแบบนี้เนี่ยมันก็พิสูจนะว่า2คนนี้เนี่ยสนิทกันมากๆและแถมในเนื้อเรื่องเสริมของมาล็อกนะมันพูดถึงตอนที่แบบมีการซ้อมรบนะก็คือมาล็อกเนี่ยสู้กับนาครอสและก็เซฟิสนะครับทั้งสองเนี่ยเข้าขากันโคตรดีคือรู้จังหวะดีมากตอบโต้กับมาล็อกได้แบบถึงพริกถึงขิงสนุกมากซึ่งมันตอกย้ำความสนิทไปอีกนะเพราะว่าการต่อสู้ที่รู้จังหวะกันเป๊ะเบอร์นี้เนี่ยมันต้องคิดหลายอย่างเลยนะมันต้องคิดว่าเอ้ยตอนนี้เพื่อนเข้าไปบวกเราถอยตอนนี้ศัตรูเสียหลักไปแล้วเราต้องเข้าไปบวกอะไรแบบนี้นะฮะสุดๆจริงๆสำหรับคู่นี้แถมมีบางคนจิ้นจ้ามีน้องๆจิ้นด้วยนะนาคอสเซฟิสนะฮะต่อมาอันดับที่4วาลไฮไวโอเลตซึ่งคู่นี้เนี่ยเหมือนทั้งคู่จิ้นแล้วก็คู่เพื่อนเลยนะครับที่ออกมาในช่วงแรกๆของเกมเลยมันเคยมี moment ต่างๆมามากมายนะครับก่อนที่ไวโอเลตเนี่ยจะเป็นตัวหลักของเนื้อเรื่องในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับกล่าวคือทั้งสองเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียนทหารไวโอเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่เก่งมากนะมีความสามารถโดดเด่นตั้งแต่ตอนเรียนส่วนวาลไฮเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่ดื้อดึงสร้างปัญหานะครับจนไวโอเนี่ยต้องมาสั่งสอนด้วยตัวเองส่งผลให้ทั้งสองเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะครับและจนเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเป็นการฝึกซ้อมรบที่โรงเรียนพอซ้อมไปซ้อมมานะครับใต้ดินเนี่ยรอยต่อตรงนั้นเนี่ยมีปีศาจอบิสโผล่ขึ้นมาจริงๆจ้าเด็กๆหนีกันหัวซุกหัวซุนเลยนะครับแล้วแบบทุกคนจ้าละหวั่นมากแล้วไวโอก็แบบหันมาข้างๆเอ้าวาลไฮนะมาอยู่ข้างๆเขาเนี่ยครับในครั้งนั้นนะไวโอได้บอกว่าให้แวนเนี่ยไปตามหาคนมาช่วยแล้วส่วนเธอจะจัดการศัตรูพวกนี้เองซึ่งเป็น moment ที่แวนเนี่ยประทับใจมากๆนะแล้วก็ตัดมาที่ประวัติใหม่ของไวโอนะซึ่งตอนนี้เนี่ยไวโอได้ลาออกจากราชการทหารที่เมืองคาเซลนะมาเป็นทหารรับจ้างแล้วได้มาเข้าร่วมรบกับกองทัพที่แวนหรือวาลไฮเนี่ยเป็นผู้บัญชาการแต่ในสงครามที่ยาวนานเนี่ยทำให้วาลไฮล้มป่วยนะครับแต่เขาก็รู้สึกอุ่นใจและโชคดีที่มีอดีตผู้บังคับบัญชาอย่างไวโอเลตเนี่ยมาดูแลทัพต่อ เห็นไหมว่า2คนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันมาตลอดเลยแล้วก็ต้องสนิทกันระดับหนึ่งเลยนะใครคิดว่าจะเป็นคู่จิ้นคู่จริงใดๆก็แล้วแต่เลยนะฮะแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าทั้งสองคนนี้สนิทกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะแมนแมนหน่อยอยู่โรงเรียนทหารเนาะไม่มีการมากุ๊กกิ๊กนะฮะต่อมาอันดับที่3อาเลนบัตเตอร์ฟลายคู่นี้เนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่มาจากมังงะเลยนะครับเพราะว่ามังงะในตอนที่2และ3เนี่ยเป็นการเปิดเผยข้อมูลวัยเด็กของทั้งสองตอนที่เปิดตัว hero อาเลนมาเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยหนีมาจากองค์กร Shadow Hand นะเพื่อตามหาความทรงจำของตัวเองเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เริ่มรับความรุนแรงขององค์กรไม่ไหวอะไรแบบนี้และจากมังงะเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอกับบัตเตอร์ฟลายที่กำลังต่อสู้กับผู้ใช้มนต์ดำอยู่กลางเมืองคาเซลบนรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะพอเขาเห็นน่ะเขารู้สึกว่าเขาอะรู้จักเขาจึงตัดสินใจสะกดรอยตามบัตเตอร์ฟลายไปนะครับแต่ทำได้ไม่นานเพราะบัตเตอร์ฟลายก็รู้ว่าเลนเนี่ยตามมาแต่พอเธอเห็นหน้าเธอช็อกมากนะเพราะ1เธอรู้จักเพื่อนคนนี้2เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นอดีตเพื่อนสนิทของเธอและ3เพื่อนคนนี้ได้ตายไปตั้งนานแล้วในมังงะแบบตอนที่2เนี่ยตอนนั้นที่มันออกมาตอนแรกพี่แบบอยากอ่านตอนที่3ต่อเพราะมันตัดจบแค่นี้เลยนะครับซึ่งกล่าวภาพรวมในมังงะเนี่ยเขาก็ได้ย้อนวัยเด็กไปนะของบัตและอาเลนนะครับทั้งสองเนี่ยเป็นเด็กที่ฝึกฝนอยู่ที่อาณาจักรนอร์แมนซึ่งถ้าหากข้อมูลของเกมเนี่ยสถานที่นั้นน่าจะเป็นสมาคมทหารรับจ้างนะที่เลี้ยงบัตเตอร์ฟลายมานะครับทั้งสองเนี่ยแบบสนิทกันมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นคู่หูที่ดีที่สุดต่างคนต่างยอมรับว่าอีกคนเป็นเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมีการทดสอบนอกสถานที่แล้วมีกลุ่มคนลึกลับเนี่ยซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนของ Shadow Hand เนี่ยมาโจมตีเด็กๆซึ่งอาเลนเนี่ยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อนะทำให้บัตเตอร์ฟลายเนี่ยหนีไปซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยทำให้เขาได้แผลที่หน้ามาด้วยเนี่ยบัตเตอร์ฟลายถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตจากครั้งนั้นมาได้แต่ moment นั้นอ่ะเป็น moment ที่สร้างแผลในใจของเธอมากเพราะว่าเธอต้องเสียเพื่อนสนิทคนนึงไปเพื่อแลกกับชีวิตของเธอที่รอดมานะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะมันไม่มีไทม์ไลน์บอกแต่พี่คิดว่าอาเลนเนี่ยน่าจะถูกจับไปล้างสมองแล้วก็ฝึกฝนให้เป็นคนของ Shadow Hand แต่พอโตขึ้นเนี่ยเหมือนเนื้อเรื่องหลักเลยครับบอกอาเลนไม่โอเคแล้วก็เลยออกมาซึ่งตอนที่เขาเจอบัตเตอร์ฟลายบัตเตอร์ฟลายก็คือโดนพวกผู้ใช้มนต์ดำแล้วก็ Shadow Hand เนี่ยที่มัน co-op กันเนี่ยตามล่าทำให้อาเลนที่แบบมาจอยเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับทั้งสองกลุ่มนี้ด้วยนะฮะแต่ด้วยความเป็นตัวเอกไงชนะจ้าแล้วหลังจากนั้นนะบัตเตอร์ฟลายแล้วก็อาเลนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความทรงจำต่างๆแล้วก็แอบมี moment นิดๆมีการแบบว่านั่งคุยกันท่ามกลางหมู่ดาวกองไฟใดๆนะฮะมันแบบเติมเต็มความรู้สึกอะเป็นเพื่อนที่แบบเราเจอในวัยเด็กอะไรแบบนี้แล้วเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆแต่ว่าพอทุกคนโตขึ้นเนี่ยเพื่อนสนิทต่างเพศในตอนเด็กอะพอโตอะความรู้สึกมันคงไม่เหมือนเดิมอะนะแต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ทั้งสองเนี่ยได้เจอร่วมกันทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสองต้องพลัดพรากแล้วบังเอิญมาเจอกันอีกครั้งอ่ะมันเป็น moment ที่มีความสุขพี่รู้สึกได้นะมันดีใจนะในการที่เราเนี่ยได้เจอใครสักคนในความทรงจำวัยเด็กของเราอ่ะได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันอะไรแบบนี้มันมีความสุขนะต่อมาอันดับที่2 Dextra Sinestrea คู่นี้นะที่พี่จัดมานะเพราะว่าในความฟินในความจิ้นเกินเพื่อนเนี่ยตัวเกมอ่ะพยายามส่งสารให้ทุกคนรู้นะว่าทั้งสองเนี่ยคือเพื่อนที่สนิทกันมากๆซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากซีเนสเทรียนะเป็นเด็กสาวมนุษย์ที่มีสายเลือดปีศาจได้ถูกองค์กรลึกลับเนี่ยฆ่าล้างตระกูลทำให้เธอเนี่ยหนีมาเจอกับเด็กซ์ตร้านะที่ชายแดนของสหพันธรัฐอิสระกับอาณาจักรอาฟาตาซึ่งเด็กซ์ตร้าเนี่ยเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเอลฟ์ที่อาศัยอยู่ตามลำพังนะเพราะพ่อแม่เนี่ยตายหมดแล้วแถมการเป็นลูกครึ่งแบบนี้มันไม่ได้รับการยอมรับอะทำให้เธอต้องอยู่ตัวคนเดียวนะฮะแล้วพอมาเจอกันเนี่ยทั้งสองแบบเหมือนถูกชะตาซึ่งกันและกันอ่ะเด็กสตาเนี่ยรู้สึกผูกพันแล้วก็อยากปกป้องซิเนสเทรียตั้งแต่แรกเจอนะทำให้ทั้งสองเนี่ยอยู่ด้วยกันและนับวันเนี่ยยิ่งรักกันมากเรื่อยๆนะซึ่งไม่แปลกนะที่พวกเราเนี่ยรวมถึงพี่ด้วยจะตีความว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นแฟนกันนะเพราะแบบมันเกินเพื่อนจริงๆและอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไอ้กลุ่มคนเดิมที่เคยตามฆ่าซิเนสเทรียเนี่ยมาเจออีกทำให้ซิเนสเทรียและเด็กสตาครั้งนี้ต้องหนีลงไปที่ดินแดนอบิสใต้ดินนะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยซิเนสเทรียได้พบกับพลังของตัวเองและด้วยความที่เด็กสตาเนี่ยไม่มีเลือดปีศาจการอยู่ที่นี่นานเกินไปทำให้เธอเนี่ยถูกพลังความมืดกลืนกินและใกล้ตายนะครับที่ทั้งสองขึ้นไปด้านบนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าดินแดนมันกว้างใหญ่มันต้องหาทางขึ้นแล้วพอเจอทางขึ้นใช่ไหมครับรากของต้นไม้โลกมาบล็อกทางไว้อีกซึ่งตอนแรกเนี่ยเด็กสตาคิดแล้วว่าจะใช้เลือดเอลในตัวเนี่ยทำลายรากของต้นไม้โลกเป็นช่องเล็กๆแล้วให้ซิเนสเทียเนี่ยหนีขึ้นไปเพราะว่ายังไงตัวเองต้องตายก็ตายอยู่ที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ซิเนสเทียไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นครับเธอจึงได้ถ่ายเลือดปีศาจเพื่อต่อชีวิตให้เด็กสตานะครับคราวนี้ทั้งสองเนี่ยมีสายเลือดเดียวกันแล้วนะครับทำให้เด็กสตาเนี่ยสัญญาว่าเธอจะปกป้องซิเนสเทียแม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตคิดดูนะความสนิทของคู่นี้มันสามารถตายแทนกันได้อะสุดๆจริงๆนะแล้วก็เหมือนที่พี่บอกว่ามันดูเกินเพื่อนแต่ว่าด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพศเดียวกันอ่ะมันก็เลยมองว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆก็ได้ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันน่าลุ้นมันฟินมันแบบทำให้เราแบบคิดไปต่อใช่ไหมซึ่งสิ่งนี้คนเขียนเนื้อเรื่องอ่ะฉลาดเพราะว่าการที่ทำให้คนดูได้คาดเดาอ่ะทำให้เราอินแล้วก็แบบทำให้เราเนี่ยอยากติดตาม2คนนี้ไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะเราจะมองว่าเขาเป็นคู่รักเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยแล้วแต่น้องๆตีความกันเลยนะครับแต่พี่คิดว่ามันกึ่งอ่ะมันล้ำเส้นมานิดนึงเพื่อนสนิทหรือคู่รักไม่รู้แต่ฟินนะพูดแค่นี้นะ2คนนี้นะและสุดท้ายนะครับอันดับเพื่อนสนิท ROV นั่นก็คือ Violet Butterfly ซึ่งจากเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีคู่ไหนที่จะสนิทกันเท่า 2 คนนี้แล้วณ moment นี้นะฮะในมังงะเราได้เห็นทั้งคู่นะต่อสู้กับพวกศัตรูนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้มนต์ดำหรือกลุ่ม Shadow Hand นะครับซึ่งนอกจากการต่อสู้มันๆแล้วก็เนื้อเรื่องหลักที่เราได้ตามกันในมังงะแล้วเนี่ยเราจะเห็น moment ที่แทรกอยู่ในบทสนทนาของทั้งสองคนนะว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากๆเลยนะเช่นรูปแรกมาเลยเนี่ยไวโอเลตก็ฝันถึงบัตเตอร์ฟลายที่โดนจับเลยนะฮะแล้วก็มันมีอยู่ตอนนึงที่ทั้งสองเนี่ยจะแยกกันเดินทางไปตามหาเบาะแสของคำสาปไวโอเนี่ยมีความเป็นห่วงนะแต่ว่าเธอก็นึกขึ้นมาได้นะว่าบัตเนี่ยเป็นคนที่โคตรเก่งคงไม่เป็นไรถ้าเดินทางคนเดียวอะไรแบบนี้ <laughs> คนที่เป็นศัตรูของบัตเตอร์ฟลายคุณจะกลัวมากกว่านะแต่หลังจากนั้นบัตเตอร์ฟลายพลาดท่านะถูกจับที่ชาโดว์แฮนด์ครับไวโอเลตก็มาช่วยเห็นไหมคือ2คนนี้เนี่ยมีความสนิทแบบเพื่อนที่ชัดมากก็พี่รู้สึกอิน มากๆนะคือพี่ชอบเสพ moment conversation คำพูดง่ายๆที่แบบมันพูดกันนิดเดียวแล้วมันมองตากันแล้วมันรู้เรื่องกันสองคนน่ะยกตัวอย่างเช่นวิดีโอเปิดตัวซีเนสเทรียนะครับที่ไวโอเลตและบัตเตอร์ฟลายเนี่ยหนีออกมาจากคุกของชาโดว์แฮนใต้ดินใช่ไหมคือแค่บอกไปกันเถอะเราหิวแล้วแค่นี้พี่ก็อินแล้วนะเป็น moment มันเป็นคำง่ายๆที่รู้สึกได้อะซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้พี่คิดว่าน่าจะเริ่มต้นมาจากสมาคมทหารรับจ้างที่อาณาจักรนอร์แมนนะฮะเพราะบัตเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่แล้วและในส่วนของไวโอเนี่ยเธอเคยเป็นทหารฝีมือดีที่รับราชการอยู่ที่เมืองคาเซลใช่ไหมครับเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระแต่ด้วยความที่เธอเนี่ยไปมีเรื่องคดีความกับคิวเลนนักการเมืองที่มีเส้นสายในเมืองอ่ะทำให้เธอต้องออกจากราชการแล้วก็มาเข้าสมาคมทหารรับจ้างนะฮะภารกิจในมังงะของไวโอเลตเนี่ยจริงๆมันก็แค่งานงานหนึ่งครับที่เธอเนี่ยได้รับมาและก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับซึ่งตอนไปรับภารกิจเนี่ยริกเตอร์ยังย้ำเลยนะว่าให้ไวโอเลตเนี่ยเอาคู่หูไปด้วยนั่นก็หมายถึงบัตเตอร์ฟลายนั่นเองนะที่รู้สึกได้นะว่าถ้าหากเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันอ่ะมันจะยิ่งสนิทกันมากขึ้นแล้วพอเนื้อเรื่องดำเนินไปว่าสรุปว่าคำสาปที่เมืองนั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่คำสาปแล้วอ่ะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นส่งผลให้เนื้อเรื่องในมังงะเนี่ยขยายยืดออกไปจนถึงปัจจุบันเลยนะฮะเนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตามเราต้องดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับจัดอันดับเพื่อนสนิทนะครับซึ่งอันนี้เอามาจากข้อมูลที่พี่รู้แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะจริงๆแล้วใน ROV เนี่ยยังมีเพื่อนสนิทอีกหลายคู่ที่ไม่ได้จัดในโพลนี้นะครับถ้าหากน้องๆคนไหนมีคู่อื่นก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะแล้วก็ถ้าหากมีข้อมูลอะไรที่ต้องการจะบอกพี่หรือแก้ไขจุดผิดพลาดใดๆหรือว่าข้อเสนอนี้อะไรก็พิมพ์มาได้เหมือนเดิมนะพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะคลิปหน้าต้องคอยดูนะว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครได้ทางช่องทาง YouTube ไปกดไลค์พี่ทั้งใน Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ